เราตั้งค่าโพสต์ล่วงหน้าไว้ แล้วเราอยากจะแก้ไขโพสต์นั้นๆ ก่อนที่จะถึงเวลาโพสต์เราจะไปแก้ไขตรงไหนดี เดี๋ยววันนี้พี่เปิ้ลจะพาไปดูวิธีการแก้ไขโพสต์ล่วงหน้ากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการตั้งโพสต์ล่วงหน้านะคะ ไปที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือกภาพถ่ายที่เราต้องการจะโพสต์ขึ้นมานะคะพอได้รูปภาพของเราเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไป แล้วก็มาใส่คำอธิบายข้อความแคปชั่นให้เรียบร้อย แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราไปเลือกตัวเลือกการกำหนดเวลาค่ะ แล้วก็มาเลือกกำหนดเวลาในภายหลังนะคะ พอเลือกขึ้นมาแล้วเราก็เลือกวันที่เวลาแล้วก็นาทีที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็กดบันทึกนะคะ บันทึกเรียบร้อยแล้วให้คลิกกลับไปหน้าเดิมค่ะ แล้วก็ไปกดโพสต์ได้เลยนะคะ รอเวลาโพสต์ค่ะ
หลังจากที่โพสต์เรียบร้อยแล้วอยากจะแก้ไขโพสต์นั้นนะคะ ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ
ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ จะมีคำว่าจัดการโพสต์เห็นไหมคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่จัดการโพสต์นะคะ พอคลิกเข้ามาที่จัดการโพสต์ก็หน้านี้จะเป็นโพสต์ทั้งหมดของเราที่เราต้องการจะแก้ไข แล้วก็จะมีโพสต์ที่เราเพิ่งโพสต์ไป แต่รอเวลาในการที่จะโพสต์ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงโพสต์นั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะไปที่จุด3จุดเพื่อที่จะกดแก้ไขปกติเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปกดแก้ไขโพสต์นะคะ แล้วก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ปกติเหมือนโพสต์ทั่วไปเลยค่ะ ถ้าแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่กดบันทึก ก็รอเวลาแค่โพสต์ที่เราตั้งไว้แค่นั้นเองเป็นอันเรียบร้อยนะคะ